เริ่มครับ เอาเลยครับสุดสุดเอาไปเลยโอ้ยวิ่ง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 โอ้โห โอ้หนึ่ง เป็นยังไงครับเป็นยังไง เป็นยังไงครับเป็นยังไงเสมอกันหรือยังครับเสมอกันหรือยัง เสมอยังกรรมการยังไม่ดูมี กรรมการยังไม่ดูเอาชุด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 เอาไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห โดดเดียวโอ้โหนี่นักกีฬาเก่าสองเสียงกดนาฬิกาเก่า โอ้โห วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเลยไม่ยอมวิ่งกรรมเอาวิ่งวิ่งโอ้ โห ได้เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้ หลุดมือใช่ไหมครับโอ้โหมีคนหุ่นดี อ้าว อยู่ทีมไหนครับเอ้ลืมทีม เอ็มเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ลืมเลย4-4 กับ 3โอเค เปลี่ยนตัวได้นะครับครูเปลี่ยนตัวด้วย อ้าวเฮ้ย เอาไปลงทำไม ออกกำลังกาย
เขาวางไว้ลงเปลี่ยนตัว
อย่า เอาเลยครับเอาเลย ไอ้เมื่อกี้ได้เท่าไหร่แล้ว ไปเฮ้ยอ้วน
เมา
โอ้ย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 
ลูกบอลแล้ว อ้าว นะคะลงไปแล้ว ไป
นักกีฬาเก่านักกีฬาเก่า
เจอลูกนี้
โยนไม่ถูกโอ้ย
อ้าว
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยโอ้ ว้าว
ออกไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก เซตนี้ห้ามออกอ้าวเซตนี้ห้ามออกออกก็เราก็เขี่ยได้
ได้ลูกไหม
เซตนี้เราเขี่ยเราได้ อ้าวเฮ้ยวิ่งเป็นเหรอวิ่งเป็นเหรอโอ้โหเข้า
ลงไปแล้
ไป
วนะคะ
เอ้ยมันมั่วนิ่มมันมั่วนิ่มมันมั่วนิ่ม
ค่ะ
มั่วนิ่มเข้าเอง
สี่เท่า
เอา อะไรอะไร
โอ้ ผู้ปกครองห้าแล้วนะคะผู้ปกครองห้าแล้ว
โอ้โหนำเรานะนำแล้วใช่ไหม
ทีมคุณครูยังสี่อยู่เลยนะคะ ดับเบิล
เริ่มแล้ว
อ้าวลง
โอ้
โอ้โห
5 เท่า5 เท่าใช่ไหมครับ ไม่มีใครชนะใครแพ้แล้ว
ห้าลูก
ตีสามแน่ตีสามแน่วันนี้
เอ้า
ตีสามแน่ ตีสามแน่ครับ อ้าวอ้าวอ้าว
พอเล่นเองเลยนะ
อ๋อ
นะคะ โยนลงไหม
อ๋อ6ใช่ไหม
ลงไปแล้ว
6ใช่ไหม6-5ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
6-5ใช่ไหมครับ
ลง
6
โอ้
อ๋อ
ยนะคะลงไม่ลงเป็นไปได้7นะคะ 7 3ลูกเอาแล้วนะคะ
อ๋อ 7-6ใช่ไหมครับ7-6โอ้โห ตอนเย็นตอนเย็นนะตอนเย็นตอนเย็น
นี่แหละ
ชุดนี้ไม่มีออกชุดนี้ไม่มีออกกรรมการห้ามเป่า
อ้าว เอ๊ะ
เหนื่อยออกอย่างเดียว
รู้สึกว่าพี่ปูทำอะไรนะ
ไอ้ปู เฮ้ย
ปูทำอะไร
ไอ้โค้ชสีเขียวโค้ชสีฟ้าเปล่า
โค้ชสีฟ้าทำอะไร
โค้ชสีฟ้า
เอาพี่ทัศน์ว่างอยู่ พี่ปูมองลูกหน่อยพี่ปูจะส่งลูก
เฮ้ย เฮ้ย
มองหน่อย
ไอ้ปูเอาอีกลูกไอ้ปู เจ็ดเท่าเจ็ดเท่า เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
กรรมการ
ดูแลหน่อยนะคะ กรรมการ
เปลี่ยนกันวิ่งก็ได้นะครับ
อ้าวลงไหมไม่ลง จูดพี่ปูจูดลงไหมเอ้ยไม่ลง เอาถอดรองเท้าแล้วนะคะ
เปลี่ยน
ลงไหมเอ้
เล่นเลยครับไปเล่นเลย
ยลงไปแล้วนะคะผู้ปกครองได้ไปแล้ว8นะคะ
เหนื่อยเป็นคนเล่นได้นะ
อ้าวพี่ทัศน์ทำอะไรกับลูก
โอ้ 8-6ใช่ไหมครับ เหนื่อยไหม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 โอ้ตะกร้าดีใจโอ้
เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย อ้าวอ้าวโอ้โห
ตะกร้า
ลีลาการจับตะกร้าเหลือร้ายจริงๆ
ไอ้เฮ้ย
อ้าวโอ้
เอาเข้า โอ้
แล้วนะคะ
เจ็ด
8 7
8 7ใครได้8ครับ
ผู้ปกครอง 8ครูได้7อยู่เลยอีก2ลูกทนหน่อยผู้ปกครองทนหน่อยค่ะอีก2ลูกหนู
ผมออกได้8ใช่ไหมครับ โอ้ โอ้เหนื่อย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 
ทนหน่อยอีก 2 ลูกจะชนะแล้วโอ๊
เหนื่อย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  โอ้
ยไหนเนี่ย
ลีลาลีลาโห
เข่าลอยเข่าลอยเลย
9 โอ้ โหเหนื่อยไหมเฮ้ย เหนื่อยไหมไม่เคยออกกำลังกาย
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยใช่ไหมไม่เคยออกกำลังกาย
เอาไป โยนปุ่มไปไหมได้ไหมจูด โอ้ยไปไหนไปไหน
อ้าวไปไหนไปไหน เหนื่อยกันหมดแล้ว
อ้าวเหลืออีก1ลูกนะคะผู้ปกครองนะคะจะชนะแล้
ไปมั่นใจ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 ไม่มีฟาวไม่มีอ้าว
วนะคะ อีกเดี๋ยวก่อนฟาวค่ะถือบอลวิ่งนะคะถือบอลวิ่งฟาว
ฟาวเลย ฟาวฟาวห้ามวิ่ง
ห้ามถือบอลวิ่งนะคะ
โอเคเอาเลยครับเอาเลย
อ้าว เออ อ้า
เกมนี้ห้ามออก
วอ้า วจู เอ้
อ้าว
ยพี่ปู
กูน่าจะรับดีๆหน่อยนะ
ไม่ได้ขึ้นแล้วเงินเดือน
เอาไม่ได้ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นแล้วพี่ปูนะ
อ้าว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 
อ้าวไม่รู้จะส่งให้ใครชูดเลยไหม
ออกกำลังกายครับออกกำลังกายห้ามแยกกันห้ามแยก
อ้า
อ้าว
ว
ไม่มีออกเอาเลย
ออกแล้วนะคะเอ้ยพี่ชัดเอ้ย
เอาไม่ออก
ทั้งแฟนทั้งยาดมหล่นเลย
โอ้โห โอ้เราเก็บได้ของชำร่วย
เก็บได้เรายึด
เรายึดเลยเก็บของชำร่วย
อ้าว
เริ่มเหนื่อยแล้ว
จุด
เอา
ไปแล้วผู้ปกครองชนะแล้วนะคะ10 ลูกนะคะ
เดี๋ยวครับ
สนุกสนานมากๆเลยนะคะ
ถูกไหมครับปีหน้า อ่ะจับลูกใจลง
ที่ ฉันต้องมาไถเอาแล้วแหละยาดมกับแฟนไลท์เนี่ย
ครับ เราลืม